เฮ็ดหยังมีจอย
อุ้ยบ่มีไฟนี่
เมื่อน่ะมีไฟ มาพี่น้องเมื่อน่ะมีไฟมาอยู่นำกัน มาเด้อจ้า ปิ้งไข่นกกระทา นี่พี่น้องอุปกรณ์สิพาลูกพาหลาน ปิ้งไข่นกกระทา ซอยได้ผู้ถากินนี่บ่ผู้ถากินฮะพัดซอยป้าแหม่อีหล่า
ไปล้างออกไป
พี่น้อง เมนูเด็ด มื้อนี้ได้เข้ามาหาเอื้อย เมียจอยกำลังสิ ปิ้งไข่สู่หลานกินพี่น้องเก็บทุกวัน มีจำหน่ายทุกวันไปอ่ะ แปรรูปพี่น้องผลผลิตจาก หลังบ้านเฮาพี่น้อง โบ้ยพุ่นนะ คือคักแท้ <laughs> เอามาสมาชิกมานั่งปิ้งบาดเนี่ยใส่ล่ะ ใส่ละคู่แฝดไปใส่มาปิ้งอะแม่ อย่าไปบอกมันตี
ตัดเลยนะย่า
ทอดไข่ ห่ออะไรยังเย็น ห่ออะไรยัง
ห่อน
พี่น้อง ห่อนห่อนห่อนนั้นปะอย่าพึ่งนะลูกอย่าพึ่งเออ อย่างนั้นนะห่อนได้ละ
โอ้ไข่ยักษ์จังวะ
มันเปล่าตัด
ให้มันห่อนจักก่อนบ่
ใจ
ให้มันห่อนจักก่อนลูกจะพึ่งใจห่อนใจเย็น
ใจ
ๆอ๋ออันนี้มีดตัดไข่ติ
เออ
อ๋อนี่มีดตัดไข่อยู่นะ ก่อนถ้าสิว่าเป็นจังซี่ถ้าต้องตัดไข่ ไปเอ๊ะเก็บตังค์ก่อน มาพี่น้อง มาเด้อบักอ๋อ เทลงอีกละ น้องบิวกำลังสิเทลงพี่น้องเอาไฟเฮ็ด น้องบิวมาย่างให้พี่ปองแปงกินมันน่ะ <laughs> เอาน้องบิว อันนี้ลูกบักแม็กบักแป๊กเด้อพี่น้องนี่ลูกบักแป๊กบักแป๊กมึงเห็นลูกมึงบ่เนี่ย
ค่อยๆ
ป้ากับลุงพากันเลี้ยงมันไว้อยู่สายใหม่นี่พี่น้องอันนี้ลูกบักแป๊กเนี่ย เอามา นี่แหละ เอาอันนี้ขึ้นมาอยู่ตรงกลางมันขึ้นเนาะมันเดี๋ยวมันก็มาอยู่ตรงข้างๆไว้ อ๋อเดี๋ยวมันกระอันกระซุก เขากำลังนั่งถาไข่สุกพี่น้อง แบบธรรมชาติ กินแบบย่างสดๆนะ มาเราจะมาถ่าให้มันสุกด้วยพี่น้องนี่ฟังนี่กำลังเริ่มสุกละ ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามพี่น้อง เบ้ย ไข่กำลังอันนี้ สุกแล้วก็ใส่ถาด
เดี๋ยวก็ใส่พริก
เนี่ย โอ้ พี่น้อง
อันนี้มี
เอาใส่พริกไทยบ่
เออ ใส่พริกไทย ใส่
ใส่พริกไทยทุกอันเลยว่ะ
แต่ก็สิใส่ บ่มี บุหรี่มีอีหยังวะ จ่ายเบิดอยู่บ่
พริกไทย
ฮะ
มาไหมล่ะ โอ้ กำลังใส่พริกไทย
น้ำปั่นมาแล้ว ข้าวปั้นนะ ไม่ใช่น้ำปั่น
เอาต้น เอาละ
หนูก็กินหวาน
นะ หนูก็กินหวาน ก็กินมื้อนี้อีกเด้
กินไหมลูก กินไหม
มา เอาผลไม้ลูก มา
สองคน
แล้วแล้ว
มีวิหารขายบ่
เออ รถมา รถมา
บอกว่าบ่ขาย
เสื้อเราบางแป้งไว้ใส่ละ
บ่ขาย บ่ขาย มีไปหาลูกค้าอยู่ คนบอกว่าฟัง
แมว แมว มานี่ นี่ นี่ เอาแมว มาแมวไข่ไหม แมวไข่ไหม
เอาไหมลูก เอาไข่ไหมลูก
อันนี้คือไข่ ไข่นกกระทาตาลง แม่ใหญ่เรียนเป็นคนอันย่างเด้อพี่น้อง มา สะพินสิลิ้มลองเบิ่ง
ไข่ไหมลูก
โอ้โห แซ่บพี่น้อง แซ่บ จากเตาฮ้อนๆ ต้องเหยาะซอสอีกจักหน่อย
ก็ไม่ได้เอาลูกไปไง ไปแล้วต้น
มาพี่น้อง
ปล่อยไว้ให้ลูกข่อย
อีกคำที่สอง เหลืองอ่อยเลยพี่น้อง มา แซ่บๆ มาหั่น
มา มานั่งกินนี่มา
อ่ะ มาเอวา อีกไม้หนึ่ง
พี่มา พี่มานั่ง โอ้ย เฮาเมื่อยแหละ นั่งแน่ลูกพี่
จ้าก่อน
จ้า จ้า ทำไง
จ้าก่อน จ้าโอ้โห
พูดก่อน
ปานซกมวยป่ะเนี่ย มา อ่ะ บาดนี้ อ่ะ เดี๋ยวพูดแล้วไหม
ร้อน
ยังฮ้อนอยู่ได้อีกล่ะ นั่นน่ะพี่น้อง หลอกเด็กน้อย
เอ้ย พี่น้อง ไม้เขาคือบ่ลงสุดวะ
ไม้นี่ทับ
เอา เขาก็เอา มันมีบอกข้างมันซ้ำนั่นแล้ว
บ่
เออ มันจะเป็นตัวข้างมันอยู่เนาะ
ครับ มันกินฮ้อนๆ นะยายเนาะ เอามา
กินเลย ยังอีกหลาย
ฮ้อน
โอ้ กำลังทอล์กอยู่กับนก โอ้ มันกินเพื่อนมันต่อหน้ามัน
แซ่บแม่นบ่